สวัสดีจ้า ลูกอีสานกาญจนบุรีจ้า คลิปนี้ลูกอีสานสิมายำปลากระป๋องทรงเครื่อง ยำปลากระป๋องสมุนไพร สู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้า วัตถุดิบส่วนผสมลูกอีสานก็ได้เตรียมมาพร้อมแล้วจ้า เฮามาเบิ่งกันเนาะจ้าว่ามีหยังแหน่จ้า มีปลากระป๋องพี่น้อง สิใช้ยี่ห้อหยังก็ได้เด้อจ้า อันนี้ในส่วนของสมุนไพรจ้าพี่น้อง พริกสดหั่นจ้า หัวหอม กระเทียม มะนาว ใบมะกรูด ตะไคร้จ้า ผักชีจ้าพี่น้อง ยำปลากระป๋องกินกับผักสดเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลงมือยำกันเลยเนาะจ้า ปลากระป๋องนี่ลูกอีสานได้อุ่นในน้ำร้อนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง วิธีอุ่นปลากระป๋องก็ตั้งน้ำร้อน แล้วก็ปลากระป๋องลงไปตั้งพี่น้อง นี่ลูกอีสานอุ่นเรียบร้อยจนเอามาตั้งไว้จนเย็นแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาลงมือยำกันเลยจ้า เปิดปลากระป๋องเลยพี่น้อง แยกน้ำ แยกน้ำแยกโตออกมาเนาะจ้า โอ้ย คือเทยากแหละ บ่แม่นโตเละเบิดเด้อ ลูกอีสานยำสองกระป๋องจ้าพี่น้อง โอ้ย ออกยาก โตเละเบิดแล้วพี่น้อง โตบ่ได้งามแล้วจ้า ลูกอีสานก็สิตักตัวออกมาเด้อจ้า เพราะว่าถ้าเฮายำเอาโตมันใส่ลงไปในน้ำ เวลาเฮาคนโตมันสิเละพี่น้อง ตักออกข้างนอกจ้า เฮาก็ได้สิได้ปรุงน้ำยำเนาะจ้า ลูกอีสานก็เว้าเสียงแหบเสียงแห้ง ตักโตออกข้างนอกเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็มาปรุงน้ำยำกันจ้า ลูกอีสานสิปรุงน้ำยำก่อนเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะ จริงๆ เราก็บ่ต้องปรุงหยังหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าน้ำปลากระป๋องเพิ่นก็แซ่บอยู่แล้วเนาะจ้ะ แต่ลูกอีสานน่ะต้องปรุงจ้ะพี่น้อง ลูกอีสานน่ะมักปรุง ให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้นมาจ้ะ จริงๆ คันคนบ่มักปรุงก็ใส่เครื่องสมุนไพรก็ใส่ได้เลยจ้ะ อันนี้ผงนัวจ้ะ น้ำปลานิดนึงพี่น้อง บักนาวสิใส่ซีกหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ ถ้าเปรี้ยวบ่แซ่บเด้พี่น้อง คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมจ้ะพี่น้อง เอาชิมเบิ่ง ใส่น้ำปลานิดนึงจ้ะ บ่นัว
ครับคุณพี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ครับผม
ชิมรสอีกเทื่อนึงพี่น้อง พอดีแซ่บแล้วจ้ะ ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปได้เลยพี่น้อง ใบมะกรูด ตะไคร้ กระเทียม ใส่เครื่องสมุนไพรหลายแซ่บพี่น้อง แซ่บและมีประโยชน์เนาะจ้ะ หอมแดง พริกที่เฮาหั่นไว้จ้ะ พริกสดจ้ะพี่น้อง ลูกอีสานใส่พริกกะเหรี่ยงเด้อจ้ะ อันนี้เป็นผักชีจ้ะพี่น้อง เฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ ยำปลากระป๋องกินกับผักสดจ้ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน เฮาก็เทราดลงไปในตัวปลาเลยจ้ะ เครื่องสมุนไพรเฮาจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเอาผักชีโรยหน้าเนาะพี่น้อง เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ยำปลากระป๋องจ้า ยำปลากระป๋องทรงเครื่องเนาะจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ปลากระป๋องยำสมุนไพรจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับยำปลากระป๋อง กับลูกอีสานกาญจนบุรีจ้า คลิปนี้ลูกอีสานก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า กินกับผักสดเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องชอบผักอิหยังก็เอามากินได้เลยจ้า ผักสด ลูกอีสานเคยกินกับผักอันใบอันนั้นแหมพี่น้อง ใบสะเดาอั่น แซ่บแซ่บ หาซื้อบ่ได้จ้า เลยได้แต่บักเขือเปราะ กระเจี๊ยบ บวบงูมาจ้าพี่น้อง คลิปนี้ลูกอีสานก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ลูกอีสานฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลูกอีสานกาญจนบุรีนำแหน่เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ